สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาตอบคำถาม เกี่ยวกับเวฟร้อยยี่สิบห้าสีน้ำเงินที่ผมถ่ายลงไป ก่อนหน้านี้กับบ่โดนดอก สองสามมื้อขึ้นหลังนั่นแหละ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับพอดีผมก็ไปหาซื้ออะไรไปหาเบิ่งรถนำเนาะเออ ก็ถ่ายคลิปคอนเทนต์ลงไปบัดทีนี้มีคนอยากได้อีหลีห่วย ทักมาหาผมบ่ต่ำกว่าสามสิบคนเนาะ ตั้งแต่ โพสต์ลงมือแรกอะ จนมื้อนี้ผ่านไปสามมื้อละทักเข้ามาตลอดเลยว่าคำถามแรกเลยนะ รถคันนี้ขายอยู่บ่ แล้วก็ ถ้าออกรถเนี่ยซื้ออีหยังเนี่ยเอ้ยเอาเอกสารอีหยังไปเนี่ย แล้วก็ รถคันนี้เป็นรถเก่าหรือรถใหม่เออ เป็นรถแบบมือหนึ่งหรือเป็นรถบิวเนาะ แล้วก็ ร้านอยู่ไสนะครับเอ้า ก็จะมาตอบรวมๆนะครับอาที่แน่ๆเลยผมบ่แม่นเซลล์ขายรถนะ เออ รายละเอียดข้อมูลการซื้อขายการเอกสารต่างๆนะครับ เข้าไปสอบถามที่สงวนวงศ์กาฬสินธุ์นะครับบัดทีนี้ชื่อร้านนะครับสงวนวงศ์กาฬสินธุ์ มันอยู่ในอำเภอเอออำเภอเมืองนะครับกาฬสินธุ์อยู่ตรงข้าม อ่าตรงข้าม อิหยังก็ว่าตลาดนัดอ่าอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเซนต์โยเซฟ เออ เป็นสาขาใหญ่นะครับ ใครอยากได้ก็เข้าไปสอบถามเขานะผมบ่แม่นเซลล์นะครับบ่ต้องมัน เอ่อถามผมหลายนะครับเพราะลางคนสัวแบบ อยากฮู้หันอยากฮู้นี่รายละเอียดรถจังซั่นจังซี่ข่อยบ่แม่นคนขาย ข่อยบ่แม่นเซลล์นะครับเจ้าบ่ต้องมาถามข่อย ถ้าแม่นข่อยแนะนำไปข่อยก็บ่ได้ค่านายหน้าเออ คันข่อยก็ได้ค่านายหน้าครับเพราะว่าเนี่ย อันนี้ข่อยไปถ่ายคอนเทนต์พอดีไปหารถคือกันนะ ก็ตามนั้นนะครับ สงวนวงกาฬสินธุ์ผู้ใดอยากได้ไปถามเขาอยู่ศูนย์เลย เออผู้ใดอยากได้เบอร์เขาก็ search เข้าไปหาในเน็ตนะ ข่อยก็บ่ได้ถามเขาคือกันเบอร์เออ ในเน็ตนั่นแหละพิมพ์เข้าไปว่าสงวนวงกาฬสินธุ์อยู่ใน Google นะพิมพ์เข้าไป บัดเนี้ยบัดเนี้ยคือค้นหาเก่งตายแท้ ชิ บัดที่นี้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับ คลิปเนี่ยผมบ่ได้โพสต์ว่า ขายจังซั่นจังซี่นะครับผมบ่ได้แบบเอ่อ ไป โฆษณาว่าเฮ้ย วันนี้จะมาขายรถจังซั่นจังซี่นะบ่แม่นจังซั่นนะครับ คลิปผมไปย้อนเบิ่งหลายรอบแล้ว ผมก็แค่ถ่ายลงนำบักอ้วนนะเออ ถ่ายคอนเทนต์มันซื่อๆว่าโอ้มื้อนี้บักอ้วนมาหารถ มันสิเอาคันใหม่ว่าซั่นเออ บ่ได้ว่าเออมื้อนี้สิมาขายรถเวฟร้อยยี่สิบห้าจังซั่นจังซี่นะแค่โพสต์ลงไปว่าบักอ้วนมาหารถมันสิเอาใหม่ รถมันห่างดุว่าซั่น บัดที่นี่ไปถ่ายอันนั้นให้เบิ่งบัดนี้ ไปถ่ายอิหยังก็ไอ้พวกราคามันสิมีรายละเอียดอันเป็นใบ ใบน้อยๆอ่ะเออมันสิมีเงินดาวน์เงินผ่อนอิหยังต่างๆอ่ะ ผ่อนจักงวดจังซั่นจังซี่เนาะ รายละเอียดเงินสดจังซั่นจังซี่ บัดทีนี้คนเข้าใจผิดว่าข่อยขายรถทักมาถามร้านอยู่ไสว่าซั่นโอ้ย เนาะ หม่องเขาขายเขาอยู่สงวนวงกาฬสินธุ์อยากได้ ก็ไปหาเขา ส่ำนี้แหละ